คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับพบเจอกันเป็นประจำนะครับชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกวันนะครับ งวดวันที่ 16 กันยา 65 นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับหวยซองสรุปเลขสดจ่าชิตนะครับสรุปเลขสดจ่าชิตนะครับ จับคู่ท้าย2ตัวเด่นนะครับให้มานะครับท่านผู้ชมให้หลัก3หลัก6หลัก2หลัก4จับคู่นะครับท่านผู้ชม 36 32 34 62 64 63 24 23 26 43 46 42นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับสรุปเลขสดจ่าชิตนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับงวดวันที่ 16 กันยา 65 นี้นะครับรวยๆทุกท่านนะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่ 16 กันยา 65 นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดก่อนนะครับแอดก่อนนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม หลักร้อยนะครับหลักร้อยให้หลัก3หลัก8หลักร้อยให้หลัก3หลัก8หลัก10ให้หลัก4หลัก5หลัก6หลัก10ให้หลัก4หลัก5หลัก6หลักหน่วยให้หลัก2หลัก7หลักหน่วยให้หลัก2หลัก7นะครับ กันเบิ้ลนะครับ77เน้นบนนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดก่อนนะครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ 16 กันยา 65 นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เลขกำลังวันศุกร์นะครับ เลขกำลังวันศุกร์นะครับให้มานะครับท่านผู้ชมหลักร้อยให้หลัก0หลัก10ให้หลัก7หลักหน่วยให้หลัก1หลักร้อยให้หลัก0หลัก10ให้หลัก7หลักหน่วยให้หลัก1นะครับ หลัก0หลัก7หลัก1นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเลขกำลังวันศุกร์นะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับงวดนี้มันๆเฮงๆทุกท่านทุกคนรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงกราบสวัสดีครับ